รถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งที่ยอดฮิตตลอดกาลกับ Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ มาพร้อมกับหน้าตาใหม่ ขับนุ่มขึ้น ฟังก์ชันเยอะขึ้น และที่สำคัญประหยัดขึ้นยิ่งกว่าเดิม และคันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง แล้วทำไมถึงยังน่าใช้อยู่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอน และใครที่กำลังตามหารถ Fortuner มือสอง ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
สำหรับกระจังหน้าคันนี้นะครับเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะสวยขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าให้เทียบกับหน้าตาของตัว Legender ต้องบอกว่าตัวนี้มันเรียบหรูกว่านะครับแต่ Fortuner มันก็จะดูแบบบึกบึนไปเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับไฟหน้าได้เป็นแบบ แอล อี ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวต่างๆนะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกนะและไฟ Daytime Running Light ของเขาเนี่ยก็เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับกระจังหน้านะครับหล่อดุดันมากขึ้นเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับเป็นสีรมดำมานะครับแล้วก็มีในส่วนของลวดลายโครเมียมตกแต่งเข้ามาด้วยนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ แน่นอนครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับมาพร้อมกับกำลังแรงม้านะครับให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย แรงบิดนิวตันเมตรก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ให้พูดถึงตัว Mu X อย่างตัว หนึ่งจุดเก้า อย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้มันดุดันมากกว่าในเรื่องของพละกำลังนะครับถ้าเกิดว่าชนกันเนี่ยก็สำหรับ หนึ่งจุดเก้า กับตัว สองจุดสี่ เนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับในเรื่องของพละกำลังแต่ว่าความประหยัดเนี่ยผมยังยกให้ตัว Mu X ตัว หนึ่งจุดเก้า อยู่นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับกระจังหน้าก็ดีไซน์ประมาณนี้เรียบหรูขึ้นนะครับแล้วก็ราคาป้ายแดงเนี่ยต้องบอกว่าราคาทางเราเนาะขายไม่ข้ามล้านนะครับป้ายแดงหนึ่งล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็ถือว่าหายไปเยอะพอสมควรนะครับหายไปเกือบ สามแสน เลยนะครับใครที่กำลังมองหาความประหยัดแนะนำคันนี้เลยนะครับอ่ะกระจังหน้าก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ลืมบอกไปเลยกล้องรอบคันติดตั้งมาให้แล้วนะครับตัวนี้ในเรื่องของความปลอดภัยอ่ะขณะถอยจอดเอ่ยนะครับหรือว่าเข้าซอกซอยต่างๆบางทีอ่ะเราขับรถเข้าซอยบ้านตัวเองอ่ะมันชินอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอเราขับไปอ่ะไปงานนู่นนี่ต่างๆนะครับที่เราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ผมว่ากล้องรอบคันมีประโยชน์มากจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของกระจังหน้านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับด้านข้างตัวรถนะครับว่าคันนี้เนี่ยให้ล้อมาเท่าไหร่ด้านข้างเป็นยังไงนะครับสังเกตจากด้านหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะมี roll bar ด้วยในกล้องเนี่ยไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านข้างในลำดับถัดไปครับ มากันต่อนะครับสำหรับด้านข้างของเจ้าตัว Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Minor Change มาแล้วนะครับสำหรับด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยล้อนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับสำหรับล้อคันนี้เนี่ยเป็นล้อขอบ สิบแปด ด้วยนะครับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยดุดันแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ขอบ ยี่สิบ เนี่ยผมว่ามันจะกินน้ำมันไปหน่อยนะครับผมว่าขอบ สิบแปด เนี่ยถือว่ากำลังดีแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของซีรีส์ยางเนี่ยนะครับก็จะเป็น สองหกห้า นะครับทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วทางวิศวกรเขาประเมินผลมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดีทั้งในเมืองนะครับพื้นที่ต่างๆรวมไปถึงทางขรุขระนั่นเองนะครับลำดับถัดไปจะเป็นนี่เลยครับหูกระจกติดตั้งมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวกล้องรอบคันนะครับรวมไปถึงตัวไฟเลี้ยวนะครับที่มีมาให้อันนี้เนี่ยผมว่ามันดีมากเลยนะเวลาที่มีคนขับมอเตอร์ไซค์มาข้างๆเราอย่างเงี้ยนะครับเราตีไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะครับเขาจะเห็นก่อนเลยจะเป็นแสงสีเหลืองๆนะครับมันก็ช่วย safety ในเรื่องลดการเกิดอุบัติเหตุลดการเสียทรัพย์สินนั่นเองนะครับถัดมาในส่วนของมือจับประตูโอ้โหโครเมียมนะฮะตัดกับสีตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับคันนี้เป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับตัวนี้คิ้วกันสาดไม่มีไม่เป็นไรพี่นะครับไม่ได้สำคัญมากมายขนาดนั้นในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขึ้นยากนะครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย ผมชอบอะในเรื่องของช่วงล่างอะไรต่างๆนะดีนะครับปรับจูนมาใหม่ขับนุ่มขึ้นฟังก์ชันเยอะขึ้นนะครับที่สำคัญหน้าตาก็เรียบหรูขึ้นอ่ามีใครจะไม่ชอบจริงไหมนะครับและที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้นะครับผมได้จับสิ่งหนึ่งครับ นี่ roll bar ตัวนี้นะครับสามารถไปติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มขึ้นได้นะครับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวนะครับหรือว่าสาย camping นะโอ้โหไม่รอดนะครับคันนี้เนี่ยถูกใจอย่างแน่นอนนะครับอ้อแล้วก็ลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับสำหรับมือจับประตูเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัว Smart Keyless นะครับแน่นอนครับผมว่าตัว Smart Keyless เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวปุ่ม Push Start แน่นอนอยู่แล้วครับในส่วนของล้อด้านหลังนะครับเขาก็จะมีอ่ะซุ้มล้อมาให้นะครับรวมไปถึงด้านหน้าด้วยตัวนี้ซุ้มล้อเขาก็ safety นะครับในเรื่องของการขูดกิ่งไม้การขูดเพื่อนร่วมทางต่างๆเนาะเวลาที่เรามีตัวซุ้มล้อเนี่ยเขาก็จะรับก่อนนะครับแล้วค่อยโดนสีเนื้อเราอ่ะมันก็ดีนะช่วย safety ได้เยอะนะครับตัวนี้ฟังก์ชันนะครับรวมไปถึงดีไซน์ด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้และเดี๋ยวเราจะพาไปต่อกันที่ด้านท้ายของคันนี้ครับว่าคันนี้เนี่ยได้ฝาท้ายไฟฟ้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในช็อตถัดไปครับ และในส่วนของด้านท้ายของเจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าความปลอดภัยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ท้ายนะครับมีมาให้ สี่ จุด ถ้าเกิดว่าตัว Fortuner Legender เนาะเขาจะให้มา ห้า จุดนะครับสำหรับตัวโฉมใหม่ แต่ต้องบอกว่า Fortuner อ่ะราคามันจะแรงขึ้นนะครับตัวนี้ผมว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานครับเซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ สี่ จุดกล้องรอบคันมีมาให้ไฟท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับเวลาที่เราตีไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะกระพริบฟึบฟับฟึบฟับนะครับก็ถือว่าโอเคมากนะครับในส่วนของไฟท้ายโดดเด่นนะครับในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับติดตั้งไฟเบรกตัวที่สามมาให้แล้วนะครับเวลาที่เราเบรกนะไฟด้านท้ายส่องสว่างไฟเบรกที่สามส่องสว่างผมว่ามันช่วย safety ในเรื่องของตอนกลางคืนนะครับเวลาที่กลางคืนเนี่ยพอทนนะแต่พอฝนตกด้วยพอเลยครับกลางคืนเนี่ยนะครับมองยากแล้วแต่พอฝนตกเนี่ยนะครับมองยากยิ่งขึ้นนะตัวนี้เนี่ยไฟ Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟเบรกที่สามเนี่ยถือว่าช่วย safety เรื่องความปลอดภัยได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญนะฝาท้ายตัวนี้นะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วสาม สอง หนึ่งนี่ครับ เปิดปิดง่ายนะครับสะดวกสบายสามารถสั่งการเปิดปิดนะครับด้านในได้นะครับรวมไปถึงตรงกุญแจก็สามารถสั่งเปิดปิดฝาท้ายได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ใช้งานไม่ยากนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะตอนที่สามเนี่ยเขาจะมีปัญหาเนี่ยอยู่สองข้อด้วยกันนะครับสำหรับตัว Fortuner ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ ในส่วนของตัวเบาะนะครับที่ค่อนข้างใช้งานยากนิดนึงไม่ว่าจะเป็นการพาดขึ้นนะครับที่เราจะต้องเก็บเบาะหรือว่าใช้งานเนี่ยต้องเอาลงนะครับเวลาที่ใช้งานเนี่ยผมว่าผู้ชายอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับผู้ชายตัวใหญ่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนี่คือข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับของเจ้าตัว Fortuner นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะนะหรือว่าใช้งานเบาะและข้อเสียข้อที่สองเลยนะครับก็คือเจ้าตัวเสียงของเขานะครับที่รบกวนนะครับเวลาที่เราขับรถเร็วๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้เบาะเขาจะกระแทกกันนะครับเวลาที่เราขับรถเร็วๆเนาะลงหลุมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะคอกแคกคอกแคกคอกแคกแต่ถ้าใครที่อยู่ด้านในแล้วเปิดเพลงอ่ะไม่มีทางได้ยินนะครับก็ถือว่าเป็นข้อเสียเล็กของเจ้าตัว Fortuner นั่นเองนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับอย่าพึ่งนะฮะลองเข้าไปดูด้านในก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยให้ออปชั่นฟังก์ชันอะไรมาบ้างสำหรับเจ้าตัว Fortuner สองจุด สี่ วี Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันเลยจ้า และในส่วนของภายในเจ้าตัว Fortuner สองจุด สี่ วี ตัวปี สองพันยี่สิบสอง Minor Change เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ในส่วนของด้านในกันเลยนะครับสำหรับ feeling การนั่งนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยขึ้นง่ายนะครับเพราะว่ามีในส่วนของตัวบันไดข้างมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งกันเลยนะโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า feeling แรกนะครับที่เราได้เข้ามานั่งด้านในนี้นะครับต้องบอกว่ากว้างมากนะครับตัวผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็ต้องบอกว่าระยะ headroom เนี่ยเหลือมากกว่าหนึ่งฝ่ามือนะครับสำหรับตัวรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยผมว่ามันก็ใหญ่ทุกคันนั่นแหละพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว มิว เอ็กซ์ นะครับ Pajero หรือว่า Fortuner Everest อย่างเงี้ยนะครับใหญ่ทุกคันอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner นะครับนั่นก็คือช่วงล่างนั่นเองที่อย่างเงี้ยตัว Toyota เขา มั่นใจอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเครื่องเกียร์ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับถัดมาในส่วนของฝั่งคนขับนะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multi function นะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ซึ่งสามารถใช้งานแบบ Start Stop ได้ก็ถือว่าโอ้โหดีมากเลยอะนะครับแล้วเสียงแตรนะคือแบบอย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าเยี่ยมมากนะครับที่สำคัญนะในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยด้านหลังพวงมาลัยจะมี paddle shift มาให้นะครับเป็นการเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะครับตัวนี้เนี่ยเกียร์เป็นออโต้หก speed นะครับแต่ว่ามีในส่วนของตัว paddle shift มาให้นะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับการช่วยเหลือในส่วนของคนขับนั่นเองนะครับถัดมาเนาะในส่วนของตัวหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอแบบ แอล อี ดี นะครับก็ถือว่าการแสดงผลดีมากๆเลยนะครับถัดมาในส่วนของจอกลางกันต่อยกนิ้วให้เลยนะอันนี้เป็นจอเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นจอที่สามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อได้หมดเลยครับ Android Auto Apple CarPlay โอ้โหราคาเปิดตัว หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน น่ะมันก็ต้องมีมาให้อยู่แล้วใช่ไหมถือว่าทำได้ดีครับในส่วนของคอนโซลแอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับซึ่งสามารถใช้งานแบบ Dual Zone ได้นะครับปรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงลมนะครับรวมไปถึงอุณหภูมิต่างๆนะฮะแล้วก็ด้านล่างของตัวแอร์เนี่ยจะมีในส่วนของตัวช่อง Power Outlet นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ให้อย่างละหนึ่งช่องนะครับแล้วก็สำหรับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับถ้าเทียบกับ Fortuner Legender เนี่ยผมว่าตัวนี้สายประหยัดเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ดี อ่าในส่วนของตัวกระจกนะครับตัวนี้กระจกมองหลังเนี่ยเป็นการปรับแสงแบบอัตโนมัติแล้วนะครับเวลาที่มีแสงสาดส่องมานะครับเขาก็จะเปลี่ยนเลนให้อันนี้ถือว่าโอเคมากนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเก็บของได้ก็ถือว่าเก็บของได้เยอะนะครับแล้วสำหรับด้านบนนี้ล่ะ <coughs> นี่เลยครับ สิ่งที่ผู้หญิงเนี่ยนะครับขับรถคันนี้แล้วรู้สึกชอบนะฮะนั่นคือตัวนี้มันจะเป็นกระจกนะครับที่เอาไว้ส่องหน้าตัวเองเวลาที่เราเปิดปุ๊บ ไฟเขาจะติดเองนะครับได้ทั้งคนขับนะครับแล้วก็คนนั่งด้านข้างด้วยก็ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าทำถึงมากนะครับสำหรับ ผู้หญิงเนี่ยหลายๆท่านน่าจะชอบนั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังรอบคันนะครับสำหรับการปรับเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังที่ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็นั่งสบายมากนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะอ่ะสำหรับฟังก์ชันด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับว่าผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นยังไงจะดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปเลย ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ถือว่า สูง <laughs> ผมต้องบอกว่า feeling การนั่งเลยครับค่อนข้างสูงกว่าด้านหน้าพอสมควรเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราไปนั่งในส่วนของฝั่งคนขับมาแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวนี้นะครับผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างสูงโปร่งนะครับเวลาที่เราเนี่ยมองต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะให้ความรู้สึกคับแคบมากกว่าตัว มิว เอ็กซ์ นะครับเนื่องจากว่าตัว มิว เอ็กซ์ อ่ะขออนุญาตนะครับเขาจะมีตรงกระจกตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ที่เขาจะทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดโปร่งนะครับรู้สึกว่ามันกว้างแต่จริงๆอ่ะตัวรถมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของ feeling การนั่งอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกสูงนะครับแต่ก็คับแคบในเวลาเดียวกันนะครับตัวนี้เวลา รถเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยมันมีที่จับมาให้แล้ว เราก็จะไม่รู้สึกเคว้งคว้างเนาะสำหรับมือจับด้านบนตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของการใช้งานนะครับต่างๆเนาะในส่วนของแอร์แยกส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับมีมาให้อยู่แล้ว แล้วแบรนด์โตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับว่าแบรนด์โตโยต้าเขาแอร์ดีนะครับแอร์เย็นแอร์หนาวอ่ะเพลงเพราะด้วยนะฮะและในส่วนของตัวเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับจะมาพร้อมกับนี่เลยพนักพิงแขนนะครับอันนี้เนี่ยพนักพิงแขนมีมาให้บางคนบอกว่าเฮ้ยที่วางแก้วน้ำอยู่ไหนอ่ะนะครับเราต้องกดเอานะครับตรงนี้นี่มีมาให้นะครับสามารถวางแก้วน้ำได้ปกตินะครับตัวนี้ถ้าไม่ได้ใช้งานก็เก็บไปได้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการนั่งอีกหนึ่งคนคันนี้เนี่ยนั่งเต็มที่ได้เลยนะครับโอ้โหสบายๆนะถัดมาในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนะครับสำหรับความสะดวกในการชาร์จแบตล่ะนะเราก็ต้องมีบ้างนะครับสำหรับรถบ้านแบบนี้นี่เลยครับด้านล่างตรงนี้เขาจะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับหนึ่งร้อย วัตต์มีมาให้แหมเป็นไฟบ้านอ่ะเสียบปลั๊กเนี่ยนะครับแล้วก็เป่าผมในรถได้อะจริงๆนะและในส่วนของตัวนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับความสะดวกในการชาร์จแบตนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีที่วางถุงแกงมาให้นะครับสองถุงด้วยกัน <laughs> เป็นถุงหูหิ้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพ่อบ้านใช้นะครับเขาจะบอกว่าเป็นช่องวางถุงแกงนะฮะต่างๆเนาะหิ้วได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคานะครับด้านหน้ารถกันเลยว่าคันนี้เนี่ยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับประหยัดกว่าป้ายแดงไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่ถ้ามาหาผมเนี่ยนะครับตัวนี้ผมให้ในราคาไม่ข้ามล้านครับที่สำคัญคันนี้สามารถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน นิดๆตลอดอายุสัญญาซึ่งเลือกรับดอกเบี้ยได้นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือจะเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาครับดูรถไม่เป็นอุ่นใจได้เลยครับเรารับประกันโครงสร้างให้มากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Full Inspection Thailand ซึ่งเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเข้ามาตรวจให้ครับและถ้าเกิดว่าขับรถเข้าศูนย์นะครับไปเช็คดูหรือไปเจอนะครับว่ามีการย้อมแมวขายเรารับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสนใจ Fortuner แบบนี้นะครับเรามีให้เลือกอีกมากมายที่โชว์รูมกอริลลาคาร์ของเรานะครับใครที่สนใจทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้หรือยกหูสายด่วนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 ครับเข้ามากันเยอะนะครับพิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้แล้ววันนี้เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ